แต่งตัวอะไรไม่ได้เข้ากันทั้งอย่างเลยเนี่ย
จริงเหรอ ไม่แล้วจะแก้ยังไงเดี๋ยวนะ
Ajumma.
อาชิมา สวัสดีค่ะน้องเมย์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำ challenge ค่ะก็คือ challenge สุ่มใช้ชีวิตตามสี ไม่ว่านะคะเราจะได้สีไหนเนี่ยเราจะต้องใช้ชีวิตตามสีนั้นโดยการสุ่มสีในวันนี้นะคะเราจะใช้อุปกรณ์นี้เลยค่ะทุกคน นี่วงล้อสีรุ้งนะคะ บอกเลยนะคะว่า สุ่มได้สะใจแน่นอนค่ะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะต้องใช้สีอะไรบ้างอาจจะได้สีแปลกๆที่ไม่เคยใช้มาก่อนเลยก็ได้เริ่มแรกนะคะทุกคนเราก็ต้องมาแต่งหน้าก่อนค่ะนี่นะคะเป็นการแต่งหน้าแบบว่าปกติของเขาเลยนะทุกคนนี่คือสีที่เขาใช้ทุกวันนะคะก็คือปากสีแดงส้มๆหน่อยปัดแก้มสีแบบพิงๆแล้วก็ไม่ทาตานะคะทุกคน
พร้อมไป
ห้ามได้สีรุ้ง
สีฟ้าใกล้ขอบฟ้ามากกว่า
แต่งตาสีฟ้า เหมือนจะไปงานเลยสักอย่างอะทุกคนนี่นะคะคือพาเลตสีรุ้งของเรานะทุกคนนี่ชืดครบทุกสีมันมีหลายฟ้ามากเลยอะครับ
ฉันจิ้มมาเอง
หาจิ้มดีๆเฮ้ยได้ผสมทำไม
ไป อันนี้แหละ อย่างเท่
Oh my god
ชอบสีฟ้ามาแบบไม่ได้ฉันไปหมด
ไม่เอาฉันทำเอง
ไม่
เดี๋ยวมันเละ
ไป ต้องอย่างเงี้ยแหละ
เหมือนตาโดนต่อยอะทุกคน มันดูแบบ มันดูเวอร์วังอะทุกคนซึ่งเขาชอบแบบว่า make up no make up
โอ้โหนี่แค่ทาสีฟ้าไปเกือบจะไม่ติดแล้วเนี่ย หนามาเชียว โอ้ยอย่างเงี้ย โอ้ย
ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะมาทาปากของเราเนี่ยให้เป็นสีฟ้า จะได้เหรอ
ทำไมตอนทาลิปมันต้องทำปากอย่างนั้นด้วยเหรอ
ดูไม่ใช่คนดาวนี้อ่ะ
ดาวไหน
ไม่รู้ดูมาจากดาวอื่นอะทุกคน เนี่ยมันโดนต่อยเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้มาแล้ว
ไม่ โดนต่อยมาก เป็นไงบ้างทุกคน
มันเบาไปมันจางมองแทบไม่เห็นเลยเว้ย
จะอะไรนะ
ไม่มันมองไม่เห็นจริง
ไอ้แกต้องเล่นด้วย
ๆไม่
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าว่าเราจะได้ชุดสีอะไรขอให้ชุดมันเข้ากับหน้าเหอะ
เดี๋ยวก่อนจะไปชุดอ่ะแกจะต้องทำผมสีอะไร
เฮ้ย หัวอะไรหรอ เอ้ย สีส้มเอ้ย
สีเขียว จัดไปไอหัวสี
บ้า ต้องไปกัดสีผมเป็นสีเขียวเลยเหรอ ทุกคนเขากำลังหาร้านไปทำสีผมนะคะ
ไม่ต้อง
อะไร
ใส่ซะ
ฮะ
เตรียมมาให้แล้วสเปรย์สีเขียว
เฮ้ย
ใส่
มันจะไม่เป็นแมลงวันหัวเขียวเหรอ
ใส่
ล้างออกจริงๆใช่ไหมอ่ะ
ล้างออก เอานะ
โอ้ my god มันล้างออกใช่ปะเนี่ย
ไม่รู้
ที่ดูสนุกอ่ะ
โดนหูด้วยประเด็น เปลี่ยนสีหูฉันได้ไหม
โอเค
เป็นไงบ้างอะ
นิวอาจุมา เนี่ยปิดกล้องให้ดู
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยโคตรเท่เลยทุกคนทำไมคู่ขนาดนี้เหมือนคนญี่ปุ่นเลย
ชอบปะ ชอบไหมได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมโอเคเพราะมันเป็น
ชอบ
permanent
เฮ้ย เฮ้ยดีเนี่ยเขาหัวเขียวหน้าฟ้าขนาดนี้นะคะ มาดูกันว่าชุดวันนี้ของเขาเนี่ยจะเป็นสีอะไร ถ้าได้สีรุ้งนี่คือไม่กล้าเดินออกไปไหนนะทุกคน จัดไป โนม่วง ไม่เอาม่วง ไม่เอารุ้ง สี แดงนะคะทุกคน ต้นคริสต์มาสอ่ะ
สีแดงเหรอ
ฉันจะกลายเป็นต้นคริสต์มาสแล้วนะทัศ
โอ้สุดยอดนี่แหละ แกมให้พ่อแม่ภูมิใจว่ะ
ไปเปลี่ยนชุดแป๊บ
เฮ็ดอย่างวันนี้
เป็นไงบ้างคะทุกคน หัวเขียวตัวแดง
เปิดเพลงคริสต์มาสดิ ถ้ามีดาวมีอะไรมาหน่อยจะแปะให้เลยเนี่ยแปะเป็นต้นไม้เลย
ทุกคนตอนนี้คือจะบอกว่าหิวแล้วอยากกินอะไรอร่อยอร่อยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องไปสุ่มค่ะ มาดูกันว่าเขาจะได้สีไหน Jingle Bell มาดูกันนะคะว่าวันนี้เขาจะได้กินสีอะไร ไป เฮ้ย ได้สีเหลืองอะทุกคนเป็นสีที่บอกเลยนะคะว่าของสีเหลืองอะโคตรอร่อย ทุกคนเดี๋ยวเขาไปดูในตู้เย็นก่อนนะคะว่ามีอะไรเหลืองๆอร่อยอร่อยน่ากินบ้าง
อะไรเหลืองๆเหรอช่วงท้องเสียเนี่ย เหลืองเลย คัดดิรอไปแล้ว
ทุกคนเขาไปเจออันนี้มานะคะ อยู่ในตู้เย็นนี่เลย Allowrie เนยชีสโทสต์ทุกคนบอกเลยนะคะว่ามันน่าลองมาก นี่ทุกคนเดี๋ยวเขาจะทำให้ดูนะคะ ว่าเขาชอบกินแบบนี้มากมันฟินมากๆเลยจัดไป ว้าวหอมมาก
ชีสด้วย มีกลิ่นชีส
ทุกคนมันห หอมเนยชีสสุดๆ เอาจริงทุกคนยังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนเนี่ยทำเนยชีสโทสต์เลยนะคะทุกคน นี่คือแบบว่าแปลกแล้วก็น่ากินมากเลยอะปาดเนยเลย
โอ้
ว้าวช่ำๆ
หอม หอมชีส ต่อมาครับทุกคน เอาขนมปังคว่ำลงบนกระทะ
สัดไป คนบอกเลยว่าหอมเนยมาก วางมานะ
โอ้ อย่างนี้
ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ นี่เลย ขนมปังเนยชีสโทสต์สีเหลืองกรอบน่าทานสุดๆเลยอะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน หอมมากสุดๆทุกคนบอกเลยนะคะว่ามีความเข้มข้นของพาร์เมซานชีสอยู่เต็มๆ
หอมมาก
คือดีสุดๆ ความอร่อยในกระปุกเดียว ประหยัดเวลามากแถมวัตถุดิบนะคะ มีแค่2อย่าง ต้องไปลองกันนะคะทุกคน คือปังไม่ไหวแล้ว อร่อยมาก ที่อร่อยขนาดเนี้ย จริงๆแล้วเขาใช้ เนย Allowrie ค่ะทุกคน ทุกคนใครทำไม่เป็นนะคะ เขามีนี่ วิธีทำอยู่ข้างกล่องด้วยนะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ เราก็ต้องใส่ถุงเท้ารองเท้า มาดูกันค่ะ ว่าเราจะได้สีอะไร ไป รองเท้าสี รุ้งทุกคน
มีด้วยเหรอครับสิลุง
ไม่มีอันนี้
โดดเด่นมีสไตล์
โดดเด่น ใช้สไตล์เป็นแบบแฟนนี่ทุกคนครบทุกสีเลยนะคะรุ้งมากมากเลยถุงเท้า แล้วก็นี่รองเท้านะคะก็รุ้งบอกเลยว่าวันนี้ไม่มีอะไรแมทกันเลย หัวเขียวเสื้อแดง รองเท้ารุ้ง
จริงๆแล้ว
เขาไม่ใช่อาจูม่า
เป็นคนบ้า
พาทุกคนออกไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะ เราจะ ใช้รถสีอะไร
สีเขียว
สีดำ
สีเขียวมองเลย
ใช่เหรอ
เขียว
แต่บ้านเราไม่มีรถสีเขียวนี่หว่า ดูดิทุกคน อันนี้สีเทา อันนี้สีดำ
น้ำตาล
อันนี้สีขาว บ้านเราไม่มีรถสีเขียวเลยเว้ยเขาคิดวิธีได้แหละ
จริงๆแล้ว นี่ไม่ใช่บ้านเรา
เราจะมาเปลี่ยนรถเป็นสีเขียวกันค่ะคันไหนดี
ฮะจะเปลี่ยนไง
เอาคันไหน คันนี้กัน
ไม่คันนี้แหละ
คันนี้ คันนี้ คันนี้คันนี้
ไม่
เอาคันนี้
เพื่ออะไร อันนี้ไอ้เท้าลุง แต่งตัวอะไรไม่ได้เข้ากันทั้งอย่างเลยเนี่ย หัวจะหลดตีน
และนี่คือการเปลี่ยนรถสีขาวให้กลายเป็นสีเขียวค่ะ
คัน
แค่คันเลย
ไข่
นี่ค่ะทุกคนที่เขาชอบแปะกันไงคะเคยเห็นปะรถคันนี้สีเขียวแค่นี้รถของเราก็กลายเป็นสีเขียวแล้วเว้ย
นี่ว่า แกอาการหนักนะ อันนี้ฉันขอไม่เดินข้างแก
ไม่ได้
จริงๆอันนี้มันเป็นได้หลายสีนะออกมาดูสิ คนตัด
สีที่เหลืองนีออน เป็นคันนี้เป็น
ไป
Allowrie เนยชีสโทสต์
ไป
คนตัดเป็นยังไง เขาคนตัดจะทำยังไงอะ
หน้าที่คนตัด
เขาต้องทำได้ค่ะ ทีมงานคุณภาพ ออกไปแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้มากันแค่2คน ทำไมปากเขาเข้มขึ้นขนาดนี้เขา ทัด และ ทัดเขา เนปา นี่เนปาจะไปเที่ยว ทุกคนด้วยความที่เนปานะคะจากครั้งที่แล้วเนี่ยสีมันย้อมไม่หลุดวันนี้นะคะเราก็เลยนัดร้านแก้สีไปนะคะมันเป็นร้านย้อมขนหมานะทุกคนบังเอิญไปย้อมในวันนี้ แล้วเนปาจะได้ย้อมเป็นสีอะไร กันนะ ทุกคนมาถึงแล้วนะคะนี่เพื่อนของป้า เฮ้ยน่ารักนั่นแหละทุกคน
เป็นป้าและผองเพื่อน
ให้หน่อยเร็ว อันนี้คืออะไรอยากกัดหรือเปล่า
อุ๊ยอันนี้ไปทำสีทำไมทำถึง <laughs> เป็นทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ร้านก็ทำผิดครับ
จริงเหรอ ไม่แล้วจะแก้ยังไงเดี๋ยวนะย้อมเองหรือเปล่า ลักษณะเหมือนย้อม
ไม่ใช่
พอจะเป็น
นี่ไปให้ร้านย้อมเหรอคะเนี่ย
ใช่ร้านแถวบ้านครับ
เหรอ
พอจะเป็นส้มเล่ไหมคะ
ทำไมเขาย้อมมาอย่างเงี้ย
ร้านบอกว่าน่าจะต้องเป็นโทนสีชมพูนะคะแต่ว่าเรามาในวันนี้พร้อมกับการสุ่มสีมาดูกันนะคะทุกคนว่าเดปาจะได้สีอะไรค่ะ มา เฮ้ย ได้สีฟ้าทุกคนเดปาจะกลายเป็นบลูด็อก
จริงๆแล้วเดี๋ยวไม่ใช่
พี่คะเดี๋ยวอันนี้ขอเดปาเป็นสีฟ้าได้ไหมคะแบบหูฟ้ากับ
ค่ะ เป็นหูสีฟ้า
หางฟ้า
หางฟ้า
เข้าไหมคะ
เข้าค่ะอันนี้เข้าค่ะ
เอาคิ้วสีฟ้าได้ไหม
อันนี้ทำคิ้วเขาเลยเหรอคะ อ่ะเดี๋ยวพี่ลองดูให้ละกันเนาะว่ายังไงแต่เอาเป็นว่าเป็นหูสีฟ้าหางสีฟ้า
โอเค
ได้เลย
โอเคค่ะได้ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะทุกคนแล้วมาดูกันนะคะว่าเดฟ้าจะกลายเป็นยังไง ทุกคนตอนนี้นะคะเดฟ้าเสร็จแล้วนี่
นิวเดฟาส
เดฟาน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ใส่ใส่ได้ไหม
โอ้โห ไอ้ปาสมันนี่
มาไม่นี่มา
มันนี่ มันนี่
มันไม่มามันลืมแกไปแล้ว
โอ้โหอ้วน
ทุกคนเดฟาน่ารักมากเลย มันอยู่ที่คอเลยอ่ะ
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
คือหูเป็นสีฟ้านะคะ หางก็เป็นสีฟ้าผสมชมพูทุกคนส่วนตัวนะคะเป็นลายแบบว่ากลมๆเนาะ
วิธีกร ใช่ใช่ให้มันเนียนกับอันเก่าไง
กระจายกระจายนี่มันไม่ใช่หมาบนโลกมนุษย์นี่นี่มันเป็นหมาอวกาศทุกคน
จริงๆแล้ว
มาจากดาวไหนอะเราอะ
ฉันไม่ใช่หมา
แต่ฉันคือ
พ่อแก
ไม่ใช่แล้วนะตอนนี้หิวมากเลยกลับกันดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าน่ารักมากป้าปี๊บ หิวมีอะไรกินมั่งอยากกินอะไรอร่อยอร่อย เฮ้ยทุกคนนี่กินของโปรดเราดีกว่าค่ะ ปลา หอมเนยสุดๆทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองมากเลยค่ะทุกคน Allowrie เนยชีสโทสต์บอกเลยว่าฟินมากทำง่ายสะดวกสายเนยชีสเนี่ยต้องหลงรักหรือจะกินแบบสดๆปาดบนขนมปังแบบที่เขากินนะคะบอกเลยว่าอร่อยสุดๆมีขายตามห้างสรรพสินค้าและซูเปอร์ชั้นนำทั่วไปตามนี้เลยทุกคนไปซื้อกันนะก็เป็นไงบ้างคะทุกคนกับการสุ่มใช้ชีวิตตามสีนะคะบอกเลยว่าวันนี้ได้สีอะไรแปลกๆกับอะไรแปลกๆนะคะทุกคนแต่เราก็ผ่านมันมาได้ค่ะแบบแปลกๆก็ถ้าใครอยากให้เขานะคะมาทำ EP 2เนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกินกันนะคะทุกคนอร่อยมากฟินสุดๆจืด